ธัมมาวุโธวาท หลวงปู่สาคร ธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ 6 มีนาคม 2568 เมื่อร่างกายสลายลงไป ทิฐิมานะอาสวะกิเลส มันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน เราเดินจงกรมครั้งหนึ่ง จิตอาจจะสงบ 2-3 ครั้งก็ได้ เมื่อมันสงบลงไปสู่อัปปนาสมาธิ แล้วก็ถอยกลับมาหาคำบริกรรมอีก แล้วพอเราพิจารณาร่างกายอีก พอเราพิจารณาร่างกายไปพักหนึ่ง แล้วเราก็กลับมาหาคำบริกรรม อัดคำบริกรรมเข้าไปให้เต็มที่ วางคำบริกรรมลงไปก็เป็นอัปปนาสมาธิเลย พิจารณาอยู่อย่างนั้นจนกว่ามันจะไม่มีของที่จะให้เราพิจารณา คือมันหมด มันสลายลงไปทั้งหมด
เวลาเดินจงกรม ให้ตั้งจิตไว้กับพุทโธ ตั้งจิตไว้ให้มันถี่เข้าไปถี่เข้าไปถี่เข้าไป จิตมันไม่มีโอกาสที่จะเล็ดลอดไปที่อื่น มันก็ตั้งมั่นได้ พอมันตั้งมั่นได้ก็ค่อยคลายออกดู จิตมันไหวไปตามอารมณ์ไหม มันตั้งมั่นได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง ถ้าจิตตั้งมั่นได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง คือกำมือเข้ามา เหยียดนิ้วชี้ออกไป เหยียดออกไปแล้วก็กำเข้าเหยียดออกกำเข้าเหยียดออก10 ครั้ง นี่แหละชั่วขณะจิตหนึ่ง หรือจิตตั้งมั่นได้นอนขึ้น จนเกิดอุคหานิมิต หรือเกิดปฏิภาคนิมิต อุคหานิมิตก็คือรูปภาพต่างๆที่เราเคยพบเคยเห็นมาแต่ปางก่อน นั้นเรียกว่าอุคหานิมิต เรามีกำลังที่จะพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงได้ไหม ถ้าเรามีกำลังที่จะพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงได้ คือมันเกิดขึ้น มันตั้งอยู่แล้วมันก็ชราคำค่าแล้วมันก็ชำรุดมันก็สลาย อันนี้เรียกว่าพิจารณาตามกำลัง ที่เรียกว่าไตรลักษณ์ที่เรียกว่าเป็นของที่ไม่เที่ยง ในรูปภาพต่างๆที่เราพบเห็น หรือ ปฏิภาคนิมิต ก็จะมาเห็นสังขารร่างกายของเรา เห็นผม เห็นหนัง หรือเห็นส่วนต่างๆในร่างกาย เรามีกำลังพอที่จะพิจารณา ให้เห็นตามความเป็นจริงได้ไหม แยกออกเป็นส่วนๆอันนี้เป็นธาตุดินอันนี้เป็นธาตุน้ำอันนี้เป็นธาตุลมอันนี้เป็นธาตุไฟ อันนี้เป็นอากาศธาตุอันนี้เป็นวิญญาณธาตุ ถ้าเราพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงได้ ก็ดีแล้วเราก็ถอยกลับมาหาคำบริกรรมอีก พอเราอัดคำบริกรรมเข้าไปให้มันถี่เข้าไปถี่เข้าไปถี่เข้าไป พอคลายคำบริกรรมออกจิตหลุดลงไปเป็นอัปปนาสมาธิเลย โดยที่ไม่ผ่านคณิกะอุปจาระ ก็ได้ มีแต่ความเวิ้งว้างของจิต หลุดลงไปในอัปปนาสมาธิ เห็นแต่ความเวิ้งว้างของจิต อย่าไปตกใจ มันเกิดขึ้นจากการทำสมาธิภาวนาของเรา ตามที่เราตั้งเจตนาไว้ พอเราลงไปในอัปปนาสมาธินี่มันจะไม่มีสัญญา แต่มันอยู่ด้วยเจตนา ตั้งแต่เราก่อนจะนั่งสมาธิภาวนา ก่อนที่เราจะ จับคำบริกรรมภาวนา เราตั้งเจตนาไว้ว่า ถ้าจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ แล้วเราจะอยู่ในอัปปนาสมาธินั้นชั่วระยะหนึ่ง แล้วเราจะถอยกลับมาพิจารณาร่างกาย สนามรบอยู่ที่ร่างกาย โลภ ความโลภความโกรธความหลง ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันมารวมอยู่ที่นี่ จากนั้นก็เอามาขึ้นมาเป็นสนามรบ ตามที่เราตั้งเจตนาไว้ พอเราอยู่ในอัปปนาสมาธินั้นชั่วระยะหนึ่ง แล้วก็ถอยออกมา พอเราถอยออกมานึกถึงร่างกาย ท่านได้เห็นแวบเดียว ร่างกายเป็นอากาศไปแล้ว ว่างเปล่าไม่มี ไม่ทันได้เห็นว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเลย เพราะเห็นร่างกายแค่เป็นเงา หายไปเลย ถึงแม้มันจะหายไปไหนก็ตามไม่ต้องไปตกใจ อันนี้มันเกิดขึ้นจากการทำสมาธิภาวนาของเรา เรายังไม่ทันได้เห็น หรือทันได้เห็น ตามที่เราอยากจะพิจารณาตั้งใจจะพิจารณาอะไรหนังกระดูก หรือเนื้อในกระดูกหรือจะพิจารณาให้เห็นเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ เราก็พิจารณาว่าอะไรบ้างเป็นดิน อะไรบ้างเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟมันอยู่ที่ไหน เราทันได้พิจารณาแล้วก็พิจารณาไปถ้ามันไม่ทัน มันว่างไปก่อน พอมันว่างไปก่อนเราก็ถอยกลับมาหาคำบริกรรม อัดคำบริกรรมเข้าไปใหม่ พอได้คำบริกรรมเต็มที่พอคลายลงไป แต่ในบางคน เวลาจิตสงบเป็นอัปปนาสมาธิ การที่จิตมันจะขาดจากอารมณ์ภายนอก มันจะเกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เหมือนกับแผ่นดินจะถล่มฟ้าจะทลายลงมา หรือเหมือนกับลอยไปในอากาศ หรือลอยไปลงไปในบาดาลพิภพ หรือหลุดลงไปอยู่ในท้องมหาสมุทร มันจะไปอยู่ที่ไหนนะมันเป็นความรู้สึกเฉยๆเป็นอาการ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ไปที่ไหนหรอกมันอยู่ที่ใจเรานี่ เราก็กำหนดความรู้สึกอันนั้นไว้ เดี๋ยวเดียวมันก็สงบ ไอ้ที่ว่าเสียงดังสนั่นหวั่นไหวนั่นเดี๋ยวเดียวมันก็สงบ มันเกิดขึ้นจากการทำสมาธิภาวนาเท่านั้น เราก็พิจารณาอยู่อย่างนี้เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง เราเดินจงกรมครั้งหนึ่ง จิตอาจจะสงบได้ 2-3 ครั้งก็ได้ เมื่อสงบลงไปสู่อัปปนาสมาธิ แล้วก็ถอยกลับมาหาคำบริกรรมอีก เดี๋ยวพอ เราพิจารณาร่างกายอีก พอพิจารณาร่างกายกายไปพักหนึ่ง เดี๋ยวเรากลับมาหาคำบริกรรม อัดคำบริกรรมเข้าไปให้เต็มที่วางคำบริกรรมก็ลงไปเป็นอัปปนาสมาธิเลย พิจารณาอยู่อย่างนั้นจนกว่ามันจะไม่มีของที่จะให้เราพิจารณา คือมันหมดมันสลายลงไปทั้งหมด เห็นตามความเป็นจริงทั้งหมด เห็นเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุ เป็นตามคำสั่งสอนของผู้เจ้า ไม่ได้เป็นตามอย่างทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสของเรา เมื่อก่อนที่มันเคยหวงแหนที่มันเคย รังควานกับเรามาตลอด แต่พอเราได้อัปปนาสมาธิมาท่าน ไอ้ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันก็ล่าถอยออกไป เหลือแต่ความจริงที่อยู่กับใจของเรา เราก็พิจารณาไปมาอยู่อย่างนั้นพิจารณาเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังพิจารณาไปมา จนกว่ามันจะไม่มี มันละลายลงไปเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ เป็นอากาศธาตุวิญญาณธาตุมันไม่มีอะไรที่มาเป็นตัวเป็นตน ในขณะที่เราทำสมาธิภาวนา มันไม่มีที่ตั้งของกิเลส ไม่มีที่ตั้งของทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสทั้งหลาย เพราะมันสลายลงไปเป็นอากาศหมดแล้วมันไปดินเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟ ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันจะตั้งอยู่ตรงไหน มันไม่มีที่ตั้ง มันก็สลายลงไปด้วยกัน ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสก็สลายลงไปด้วยกัน ดังนั้นการทำสมาธิภาวนานั้น ลองทบทวนดูสิ ทุกวันนี้เราทะเลาะกับพระผู้มีพระภาค เราทะเลาะกับพระพุทธเจ้า เราไม่เชื่อคำสั่งสอนของพระเจ้าที่พูดว่าสมถกรรมฐาน หรือวิปัสสนากรรมฐานหรือฌานคือการเพ่งเราไม่เชื่อนะ เพราะเราเอาทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมาเป็นตัวตั้ง เราไม่ได้เอาวิชาธรรมสมถกรรมฐานมาเป็นตัวตั้ง ถ้าหากเราเอาวิชาสมถกรรมฐานมาเป็นตัวตั้งมันต้องเป็นไปอย่างนี้ มันไม่เป็นอย่างอื่น ต่อเมื่อมันไม่เป็นอย่างอื่นมันจะไปไหนนะมัน ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันจะไปตั้งอยู่ตรงไหน มันสลายลงไปแล้วร่างกาย ไม่มีความถือว่ามั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ไม่มี ที่ตั้งของกิเลสทั้งมวล กิเลสมันจะไปตั้งอยู่กับดินดินก็มีอยู่ทั่วไป น้ำก็มีอยู่ทั่วไปลมก็มีอยู่ทั่วไปไฟก็มีอยู่ทั่วไป กิเลสมันทำไมไม่ไปตั้งอยู่นู่น แต่ทำไมมันตั้งอยู่ในร่างกายของเรา ฉะนั้นพอเราสลายร่างกายของเราลงไปแล้วกิเลสมันก็อยู่ไม่ได้ ทำลายตัวสักกายทิฏฐิ ความถือเขาถือเรา ถือว่า เรายิ่งกว่าเขาถือว่าเขายิ่งกว่าเราถือว่าเราต่ำต้อยกว่าเขาถือว่าเขาต่ำต้อยกว่าเรา ในความถือ20ข้อ ถือเขา10ข้อถือเรา10ข้อ มันไม่มี มันมีที่ตรงไหนเนี่ย ก็มันสลายลงไปหมดแล้ว สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรมาสมันจะตั้งอยู่ตรงไหน คำว่าสักกายทิฏฐิมันก็ไม่มีที่ตั้ง วิจิกิจฉาก็ไม่มีที่ตั้ง ศีลพัตตปรมาสมันจะไปรูปคำตรงไหน มันเป็นดินเป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟไปหมดแล้ว นั่นคือการทำสมาธิภาวนาตามแนวทางของสมถกรรมฐาน ทำจนกว่ามันจะสลาย สังโยชน์ลงไปได้ ทำจนกว่าทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันหมดไป แต่มานี่ ทุกวันนี้เราพอกพูน เพิ่มพูนทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสไม่เชื่อ เพราะคนมันบอด อินทรีย์มันบอด ตาก็บอดหูก็หนวก ไม่ได้เชื่อใคร มันเชื่อทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสมันเชื่อพญามาร ถ้ามันไม่เชื่อพญามารทำครั้งเดียวก็ทำลายสังโยชน์ลงได้เลย สังโยชน์เบื้องต่ำก็สลายไปได้มันทั้งหมด สังโยชน์เบื้องบนมันจะมาตั้งอยู่ได้ยังไงมันตั้งอยู่ไม่ได้เพราะไม่มีฐาน เราก็ไปแก้ตัวอวิชชาตัวเดียวแค่นั้นก็จบ ดังนั้นไม่มีปัญหาในการปฏิบัติ ในการที่เราจะข้ามวัฏฏะไม่มีปัญหาเลย ไอ้ทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาก็เนื่องจากว่าเราไปยินดีกับพญามาร เมื่อเราไปยินดีกับพญามารแล้ว มันก็ข้ามวัฏฏะไม่ได้ ตกในอบายภูมิสี่ มันไม่ได้ไปซะบัด เส้นทางมันก็ตกลงในอบายภูมิสี่ เพราะเราข้ามเวทนาไม่ได้ เมื่อเราข้ามเวทนาไม่ได้ก็คือเราตกอยู่ในอบายภูมิสี่ เปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานนั่น เห็นไหมเปรตมันเป็นยังไงเปรตมี12ตระกูล ตระกูลที่หนาแน่นที่สุดก็คือฉีกเนื้อฉีกหนังกันกิน เจอหน้ากันสองตนนี้จะต้องตายทั้งสองตนหรือตายตนหนึ่ง ตนไหนมีกำลังน้อยก็ต้องเป็นอาหารเข้าไป เหลือแต่กระดูก พอลมมาพัดมีเนื้อมีหนังขึ้นมาใหม่เดินชนซักชนเซกันไปเจอกันอีก ปั้มกันอีกกินกันอีก นี่ประเภทเปรต พระโมคคัลลานะลงมาจากสวรรค์ แล้วก็ยืนดูเปรต มันซัดกันอยู่ที่ ข้างเขาคิชกูฏ พระเจ้าก็เคยเจอเปรตกลุ่มนี้ กลุ่มที่หนาแน่นที่สุดนี่นะ แต่พระเจ้าไม่พูดอะไร จนกว่าพระโมคคัลลานะมาพูดถึงว่า เอ๊ะเห็นเปรตกลุ่มหนึ่ง อันนี้ที่เรียกว่าเปรตที่มันมีความหนาแน่นที่สุด ที่มันกินกันเองเป็นอาหาร พระเจ้ารับรองว่าใช่เปรตกลุ่มนี้มันกินกันเองเป็นอาหาร นั่น ฉะนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติ เราเป้าหมายเราอยู่ที่ข้ามอบายภูมิสี่ ถ้าเราไม่ข้ามอบายภูมิสี่นี่ แน่นอน นรก มันมี16แดน แต่ละแดนนั้นมี16บ่อ มีนรกบ่อพิเศษเรียกว่าโลกันตนรก อันนั้นเขาเรียกนิพพานของเมืองนรก ดังนั้นถึงว่าผู้ปฏิบัติอย่างทุกวันนี้ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ไม่ต้องไปอ่านอะไรมากมาย ไม่ต้องไปศึกษาอะไรมากมายอัดคำบริกรรมภาวนาเข้าไปแค่นั้น มันก็เป็นไปได้เลย มันไม่เป็นให้มันรู้ที่ว่าอัดเข้าไปจนกระทั่งว่า มันดุนออกมาทางลูกตา ตาปูดออกมาเลย อัดเข้าไป ฉะนั้นการทำสมาธิภาวนานั้นนะ เราไม่ต้องไปหารูปแบบเราไม่ต้องไปทำอะไรเราไม่ต้องไปหาเครื่องไม้เครื่องมืออะไรขึ้นมาอีก มีกายกับใจนี่พอแล้ว มีศรัทธามีวิริยะมีสติมีสมาธิมีปัญญานี่พอแล้วสำหรับที่จะทำงาน อินทรีย์ก็ให้มันแก่กล้าขึ้นมา อิทธิบาทสี่ก็ให้มันแก่กล้าขึ้นมา อันนี้ทุกวันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นที่มันล้มเหลว ฉันทะคือความพอใจไม่มี เมื่อไม่มีความพอใจแล้วจะทำอะไรได้ นึกคำบริกรรมภาวนาสามคำก็ทิ้งแล้ว เพราะไม่มีความพอใจ มันจะยากลำบากขนาดไหนก็ตามมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของการทำงาน ไม่ใช่ว่าทำงานแล้วมันจะเสร็จเลยที่ไหนมันไม่เสร็จ การสร้างเมืองก็ไม่มีวันเสร็จการสร้างวัดก็ไม่มีวันเสร็จ ของเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมสลายไปละต้องซ่อมใหม่ ถนนหนทางก็เหมือนกันไม่มีวันเสร็จ มีแต่เจริญไปหาความเสื่อม นั่น เสื่อมไปหาความเจริญหรือเจริญไปหาความเสื่อมมีอยู่แค่นั้น ร่างกายของเรานี้ก็เจริญไปหาความเสื่อม จากการพัฒนาตัวเองจากเด็กมาเป็นเด็กหนุ่มเด็กสาวขึ้นมา ภายหลังมาก็เป็นเด็กแก่เด็กอะไรไปแล้วเนี่ยนั่น เนี่ยคือมันเจริญไปหาความเสื่อมนั้นไม่มีอะไรที่จะ คงที่ ฉะนั้นพวกเรามาปฏิบัติ เป้าหมายของเราอยู่ที่ข้ามวัฏฏะ เป้าหมายของเราอยู่ที่ข้ามอบายภูมิสี่ เมื่อเราข้ามได้แล้ว เราจะหยุดนิ่งอยู่แค่นั้นหรือ ไม่ทำให้แจ้งในสัจธรรมทั้งสี่เลยหรือ พอเราข้ามได้แล้วเราก็ต้องไปให้มันถึงที่สุดของมัน ฉะนั้นวิธีการปฏิบัติวิธีการทำสมาธิภาวนา ทุกวันนี้มันง่าย มีปัญหาอะไรมาคุยกัน การทำสมาธิภาวนาทำไปแล้วมันเป็นไปอย่างโน้นมันเป็นไปอย่างนี้ มันเป็นยังไงเอามาคุยกันได้ จะคุยกันเรื่องการทำสมาธิภาวนาจะคุยกันกี่วันกี่คืนก็ได้ ไม่เกี่ยว จนกว่าจะแก้ปัญหานั้นได้ ถ้ายังแก้ปัญหานั้นไม่ได้ ขอให้ทำ สำหรับที่จะแก้เนี่ยไม่มีปัญหาเลย
กำหนดการกิจกรรมของวัดเวฬุวันในเดือนเมษายน 2568 วันที่ 13 เมษายน 2568 ร่วมทำบุญวันสงกรานต์ วันที่ 19 เมษายน 2568 พิธีเททองหล่อ รูปเหมือนหลวงปู่เสากันตสีโล1องค์ รูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต1องค์ รูปเหมือนหลวงปู่สาครธรรมวุโธ3องค์ ณ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ร่วมถวายปัจจัยสนับสนุนโครงการต่างๆของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ได้ที่ บัญชีวัดเวฬุวันธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี 718 0 31707 1